เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Yahato เอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็อยู่กับหัวข้อและคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรา ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำมานานมากๆนะแต่ยังไม่ได้ทำสักที จนมาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วที่ผมจะมาทำคอนเทนต์นี้ ซึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับมังฮวาในเกาหลีที่ฉายในเว็บตูน Lookism ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันดังพอตัวเลย แถมเรื่องนี้เนี่ยยังออกมาหลายปีมากๆแล้วด้วย ผมเนี่ยอ่านมาตั้งนานตอนนี้มันยังไม่จบเลยเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักผมขอแนะนำให้ลองไปอ่านดูกันนะครับในเว็บตูน และสำหรับหัวข้อที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้สำหรับเรื่อง Lookism เพราะมันสามารถเห็นได้กันทั้งเรื่องเลย กับรวมศิลปะการต่อสู้จาก Lookism จะเป็นยังไงหรือมีอะไรกันบ้างก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วนะก็เริ่มไปดูคลิปกันเลย เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมจะบอกไว้ก่อนเนี่ยคือคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการ spoil เนื้อหาการที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันใช้อะไรยังไงนะครับ ถ้าใครไม่แคร์ก็สามารถไปดูต่อได้ส่วนถ้าใครแคร์ก็ไปอ่านกันมาก่อนนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย มวยสากล คนในเรื่องนี้เนี่ยที่ใช้ทักษะการต่อสู้ชนิดนี้ก็จะมีให้ดูหลักๆอย่างลีจินซองนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกีฬาที่เป็นที่นิยมมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นกีฬาที่ใช้หมัดทั้งสองข้างเข้าต่อสู้กันเพื่อชัยชนะ ซึ่งการตัดสินก็จะมีกันอยู่สองรูปแบบคือ การชนะน็อกและการชนะคะแนนนั่นเอง ในส่วนของกีฬาชนิดนี้ก็จะแบ่งเป็นอีกสองประเภทย่อยๆ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นจินซองของเรา ในตอนที่โผล่มาตอนแรกๆเขาเป็นนักมวยประเภท out boxer หรือนักมวยวงนอก แต่ภายหลังหลังจากที่เขาได้กลับไปฝึกซ้อมมวยแบบจริงจัง เขาก็ได้พัฒนาการเป็น in fighter หรือนักมวยวงในนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่หล่อแถมยังเก่งมากๆ และตัวของจินซองเองเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีพรสวรรค์นะครับ แต่เขาเนี่ยมีพรแสวง และความสามารถ เมื่อเขาได้ฝึกฝนร่างกายให้เหมาะกับความสามารถนั้นแล้วเนี่ย บอกเลยว่าโคตรจะโหด แถมยังมีดีกรีไปถึงรองแชมป์มวยมอต้นอีกด้วย ต่อมาเลยนะครับ มวยไทย ซึ่งคนที่เห็นใช้มวยไทยในเรื่องเนี่ยก็จะมีอย่างลีอึนแทหรือวาสโก และก็สมศักดิ์นะครับสำหรับศิลปะการต่อสู้หรือกีฬาชนิดนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เพราะทุกคนน่าจะรู้จักมวยไทยกันมาบ้างอยู่แล้ว เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้จริงในเมื่ออดีต และเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้อาวุธทั้งแปดทั่วร่างกาย เช่น หมัดสอง ศอกสอง เข่าสอง ขาสอง ซึ่งลีอึนแทหรือวาสโกของเขาเนี่ย ผมขอเรียกว่าวาสโกแล้วกันนะครับเพื่อความสะดวก ซึ่งวาสโกเองก็ได้รับการสอนแม่ไม้มวยไทยมาจากสมศักดิ์ ผู้ที่เป็นแชมป์มวยไทยได้มาทำงานอยู่ที่เกาหลี และได้เจอกับวาสโกจึงได้สอนแม่ไม้มวยไทยให้ วาสโกเองก็ค่อยเรียนรู้และไต่เต้า จนเขาเนี่ยเก่งเหมือนทุกวันนี้ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับมวยไทย ยูโด ซึ่งคนที่เห็นใช้ยูโดในเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะมียูโฮบินนะครับ ซึ่งยูโดเนี่ยเป็นศิลปะการป้องกันตัวประเภทหนึ่ง ที่ถือกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีอาวุธด้วยมือเปล่าได้ แต่เดิมแล้วมีต้นแบบมาจากยูยิซูหรือจูจุสึนะครับ แต่ก็ได้พัฒนาโดยการตัดท่าอันตรายบางอย่างอย่างการจิ้มตา การเตะขา การใช้หัวโขกออกไป และได้เปลี่ยนมาเป็นยูโด ซึ่งในเรื่องก็เห็นโฮบินใช้ยูโดอยู่บ่อยๆครั้งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะการป้องกันตัวที่สามารถใช้ได้จริงและมีประสิทธิภาพมาก โอเคนะครับยังอยู่กันที่ยูโฮบินเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนการทักษะการต่อสู้คูโด ซึ่งจะเป็นศิลปะการป้องกันตัวคล้ายๆกับยูโด ที่จะเน้นไปทางการจับทุ่มหรือจับล็อกเพื่อให้ศัตรูเนี่ยหายใจไม่ออก ซึ่งสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ ข้อมูลของคูโดเนี่ยผมหามาได้เท่านี้แหละนะครับ ถ้าใครมีอะไรจะเสริมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลย ยูยิตซูหรือจูจุสึสำหรับศิลปะการต่อสู้นี้คนที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะมีรีแทซองนะครับ หนุ่มอ้วนจากสาขาการ์ตูน ที่ไม่ไม่เข้ากับบุคลิกแม่งเลย ซึ่งยูยิตซูก็เป็นศิลปะการต่อสู้หรือป้องกันตัวชนิดหนึ่ง ที่มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แถมยังสามารถมาใช้ป้องกันตัวได้ในชีวิตจริงอีกด้วย ซึ่งจะเน้นไปที่ทางจับล็อกหักทุ่มเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ และส่วนใหญ่มักจะต่อสู้กันในท่านอนนะครับ ซึ่งส่วนตัวของรีแทซองเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลย ที่โหดเอามากๆสำหรับเรื่องนี้ ซิสเตมาซึ่งคนที่ใช้การต่อสู้สุดแหวกแนวในเรื่องนี้เนี่ยก็คือฮงแจยอน หนุ่มหน้าหล่อเอาใจสาววาย เอาจริงๆผมก็รู้ว่ามันหน้าหล่อหรือเปล่านะ เพราะผมไม่เห็นตามันนะคุณหนูจากตระกูลมหาเศรษฐี ผู้ที่ใช้ทักษะการต่อสู้ที่มาจากรูปแบบของทหารรัสเซีย ซึ่งจะมีทั้งการโจมตีด้วยฝ่ามือ ตะขอ หรือมีด แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่การโจมตีด้วยมือเปล่า ซึ่งในการฝึกฝนจะเน้นหลักการควบคุมร่างกายทั้งหกส่วนเช่น ข้อศอก คอ หัวเข่า เอว ข้อเท้า หรือไหล่ โดยจะอาศัยการลงแรงเข้าไปโจมตีจุดสำคัญ และสามารถล้มคู่ต่อสู้โดยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้ง ถือได้ว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีกระบวนท่าที่งดงามและอันตรายมากๆ และยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง ถ้าฝึกฝนมากเพียงพอนะ ก็โคตรโหด ก็ยังอยู่กันที่ฮงแจยอนเหมือนเดิมสำหรับคาริอานิส เป็นศิลปะการต่อสู้ที่กำเนิดในประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้กระบวนการต่อสู้ด้วยอาวุธเป็นหลัก ซึ่งได้ถูกนำไปสอนในหลายกองกำลังพิเศษต่างๆ รวมถึงหน่วยนาวีซีลในประเทศไทย และหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกจากอเมริกาอีกด้วย ซึ่งการใช้เนี่ยก็จะประมาณว่าจะใช้อาวุธโจมตีด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อย่างที่แจยอนได้ใช้คู่กับอาวุธปืนนะครับและถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะการป้องกันตัวที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว มากันที่หัวหน้ากลุ่มบิ๊กดีลอย่างคิมคิมยอง ผู้ที่ใช้ศิลปะการต่อสู้รูปแบบผสม Mixed Martial Art หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า เอ็ม เอ็ม เอ นั่นเอง เป็นรูปแบบการต่อสู้ชนิดหนึ่งที่นำข้อดีของการต่อสู้ของแต่ละศิลปะการต่อสู้มารวมกันและประยุกต์ใช้ร่วมกัน เช่นการฟันศอกและตีเข่าของมวยไทย การทุ่มของยูโด การล็อกของยูยิตซู การเตะของเทควันโด และยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ได้มีการโชว์ฝีมือของคิมคิมยองไปสักนิดหนึ่งแล้ว จากการเล่าอดีตของตัวคิมคิมยองเอง แต่ในเรื่องตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีบทหลักๆของคิมคิมยองแล้วนะครับ ก็อาจจะได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของเขาเนี่ยมากขึ้น ไอคิโด ผู้ที่ใช้หนุ่มหน้าหล่อขวัญใจสาวๆอย่างจางฮยอน หนุ่มฮอตผู้ที่มีเวลาส่วนตัวที่สูงมากๆ ส่วนว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ลองไปติดตามอ่านกันในเรื่องนะครับ ซึ่งศิลปะการป้องกันตัวไอคิโดนี้มีต้นแบบมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งการโจมตีส่วนใหญ่จะมาจากการทุ่มล็อก และการโจมตีจากข้อต่อ เพื่อให้คนที่แรงไม่มากเนี่ยก็สามารถเรียนรู้และสู้กับคนที่แรงเยอะกว่าได้ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีแค่จางฮยอนคนเดียวที่ใช้ได้นะครับ แต่ยังมีจงกรที่เป็นคนสอน และจูซองที่เรียนจงกรอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ามีประมาณสามคนที่ผมเห็นตอนนี้นะ เคียวคุชินคาราเต้ ไหนๆก็พูดถึงจงกรกันมาแล้วก็ไปหาเลยแล้วกันนะครับ กับหนุ่มผู้ที่มากฝีมือและยังเป็นคนที่รวมกลุ่มทั้งสี่ขึ้น ซึ่งวิชาเคียวคุชินเนี่ยจะแตกต่างจากคาราเต้ธรรมดาตรงที่เคียวคุชินเนี่ยจะเน้นไปทางด้านความหนักหน่วงและความต่อเนื่อง และยังมีหมัดชุดที่ตามมาอีกอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แถมยังได้รับอิทธิพลไม่น้อยจากมวยไทยในรูปแบบของการเตะล่าง และการเตะหน้า ซึ่งจะได้เห็นจงกรใช้ในการต่อสู้หลายครั้ง และยังสามารถเห็นได้อีกในหลายเรื่องอีกด้วย การใช้อาวุธทอนฟายังอยู่ที่ปาร์คจงกรเหมือนเดิมนะครับ กับทักษะการใช้อาวุธทอนฟาของเคียวคุชิน ซึ่งจะเป็นการใช้อาวุธที่เรียกว่าทอนฟา มีลักษณะคล้ายๆกับกระบอง ใช้ในการต่อสู้ในท่าทีของคาราเต้ ซึ่งจงกรก็เคยใช้ให้เราเห็นในเรื่องนะครับในตอนที่สามร้อยสิบ ก็ลองมาดูกันได้ มวยปั้ม คนที่ใช้เนี่ยก็คือปาร์คโซบังนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ลืมคนคนนี้เนี่ย บอกเลยนะครับว่ากูก็ลืมเหมือนกัน เอาง่ายๆคือก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่อยู่ในกลุ่ม God Dog ก็แล้วกัน แถมยังเคยสู้กับยูโฮบินอีกด้วย ส่วนผลแพ้ชนะเนี่ยก็ไปดูกันเองซะนะ สู้มวยปั้มเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เป็นที่นิยมมากๆในสังคมโลกนะครับ แถมเป็นกีฬาในโอลิมปิกอีกด้วย เอาจริงคือผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วสำหรับมวยปั้ม ถ้าใครมีอะไรจะเสริมนะสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็แท็กเวลาบอกกันด้วยนะ เทควันโด คนที่ใช้ทักษะเทควันโดให้เราเห็นในเรื่องเนี่ยก็จะมีอย่าง ยุนกยองฮอน หนึ่งในสมาชิกกลุ่มบิ๊กดิว สำหรับเทควันโดก็เรียกว่าเป็นกีฬาประจำชาติของเกาหลีเลยก็ว่าได้ และยังเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวโดยไม่ใช้อาวุธของชาวเกาหลี ซึ่งคำว่าแทหมายถึงเท้าหรือการโจมตีด้วยเท้า ควอนหมายถึงมือหรือการโจมตีด้วยมือ และโดหมายถึง วิถีหรือสติปัญญา ดังนั้นเทควันโดเนี่ยโดยทั่วไปจะหมายถึง วิธีการใช้มือและเท้าในการต่อสู้และป้องกันตัวอย่างมีสติปัญญานั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องเอาจริงๆมันก็โหดนะ แต่ยังไม่ได้มีอะไรโชว์มากมาย อันนี้เราติดตามดูกันนะครับสำหรับเทควันโด สุดท้ายนี้นะครับจีตคุนโด ผู้ที่ใช้ในเรื่องนั่นคือแชวอนซอกนะครับ ผู้มีตำแหน่งลุงในโฮสเทล จีตคุนโดหนึ่งในศิลปะการต่อสู้จากประเทศจีน ที่มีผู้คิดค้นอย่างบรูซลี โดยมีพื้นฐานมาจากมวยวิงชุน ซึ่งแนวคิดคือหลักการวิเคราะห์ว่ามวยจีนโบราณในแต่ละสายเนี่ยมันจะมีจุดอ่อน คือการออกกระบวนท่าที่ฟุ่มเฟือยมากๆ เขาจึงได้นำมาปรับเปลี่ยน ให้การออกกระบวนท่ารวดเร็วกระชับ และยังมีการนำศิลปะการป้องกันตัวหลายชนิดมาผสมผสาน ซึ่งแชวอนซอกเนี่ยก็ได้ใช้เห็นบ่อยๆนะครับในช่วงช่วงหนึ่งที่เขาได้สู้กับใครบางคนนะครับลองไปหาอ่านกันดู ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับศิลปะการต่อสู้ในเรื่อง Lookism ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ และใครที่อยากแสดงความคิดเห็นยังไงกับคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมเนี่ยก็สามารถ ไม่ดิช่องของเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สามารถมาคุยแล้วก็เสนอคอนเทนต์ที่อยากให้ผมทำมาได้เลยนะครับ ก็ เชิญเดี๋ยวผมเนี่ยจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงเนี่ยก็ขอฝากติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ผม Yahato คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เอาล่ะ เจอกันในคลิปหน้า See you ครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。